ก็เรื่องที่2ของเราวันนี้นะฮะก็คือซีรีส์ The Lord of the Rings The Rings of Power นะครับก็ที่เพิ่งจบซีซั่นไปหมาดๆวันนี้นี่เองเลยเพิ่งจบซีซั่นไปวันนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะตอนนี้ก็มีออกมาครบ8ตอนใน Prime Video เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็จริงๆซีรีส์มันก็สร้างกระแสมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะจากการที่มีการ cast นักแสดงผิวสีในบทต่างๆมันจะเป็น Harfoot เป็นมนุษย์เป็นเอลฟ์เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ซึ่งก็ทำให้แฟนๆส่วนหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ตรงบทประพันธ์แต่ว่าผู้สร้างผมก็เป็นผู้สร้างก็บอกว่ามันต้องการให้แบบเหมือนเป็นโลกจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีความหลากหลายซึ่งก็อาจจะไม่ตรงกับ จินตนาการ J.R.R. Tolkien นะครับแถมว่าเนื้อหาเนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่เรียกว่าแต่งมาใหม่นะครับเพราะว่าซีรีส์เนี่ยที่ได้ลิขสิทธิ์มาก็มีแค่ The Lord of the Ring กับ Hobbit นะครับเขาเลยก็คิดว่าเอ้ย จะทำเรื่องราวยังไงดีวะจะทำเป็นแบบว่า story ที่ไปลงลึกในแต่ละบุคคลเลยหรือว่าทำ story เรื่องราวที่มันถมช่องว่างเข้าไปนะครับซึ่งเขาก็เลือกในการที่จะทำในเชิงของถมช่องว่างที่มันไม่มีอยู่ในหนังสือบทประพันธ์ที่เขามีนะครับซึ่งก็สร้างความเขาเรียกว่าหงุดหงิดให้กับแฟนๆแฟนๆหนังสือมากๆนะครับบอกว่าตรงนี้ไม่ตรงตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่โดนซึ่ง ผมเข้าใจนะครับไม่ได้เข้าใจว่าเอ้ยมันก็คงน่าหงุดหงิดแหละเพราะมันไม่เหมือนกับสิ่งที่หนังสือหรือมันไม่ตรงกับสิ่งที่คุณจินตนาการเอาไว้ว่ามันควรจะเป็นเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้อ่านหนังสือมาไม่ได้ไม่มีความรู้ไม่ได้ผูกพันไม่ได้อินกับมันมากขนาดนั้นส่วนตัวแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ตะขิดตะขวงใจแล้วก็รู้สึกได้ว่าเราดูตัดสินมาจากสิ่งที่มันเป็นจริงๆนะครับแล้วก็ยอมรับเลยว่า2ตอนแรกเนี่ยชอบมากชอบในแง่ของความที่ว่ามันเป็น ความยิ่งใหญ่อลังการในอีกรูปแบบหนึ่งคือเรายุคหลังๆมาเราจะชินชากับแนวเขาเรียกว่าแนวแบบ Game of Thrones หรือว่า House of the Dragon ที่เป็นแนวแบบ realistic อะนึกออกไหมมี realistic มีมังกรอะไรก็จริงแหละแต่ว่าความเป็นมนุษย์ในเรื่องนั้นมัน realistic แล้วทุกๆอย่างมันเป็นสีเทาไปหมดแต่ The Lord of the Ring มันเป็นภาพในหัวผมนะคือการปะทะกันระหว่างความสว่างความมืดความดีกับความชั่วไอการที่ตัวละครเป็นสีเทาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันไม่มีเลยทุกๆคนในเรื่องแสดงออกอย่างที่ตัวเองเป็นนึกออกไหมไอตัวนี้ก็ไอเป็นคนไม่ดีก็แสดงออกมาไม่ดีไอตัวนี้เป็นคนดีก็แสดงออกเป็นคนดีออกเป็นผู้ร้ายเท่านั้น คนนี้มนุษย์เป็นคนดีเท่านั้นมันนึกออกไหมมันมีความแบบ มันมีความชัดเจนในตัวของมันเองซึ่งผมเวลาเห็นคนเอาไปเทียบกับ House of the Dragon หรือว่า Game of Thrones ผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ The Lord of the Ring ที่มันจะเป็นแบบหักเล่ชิงเหลี่ยมแบบนั้นหรือเปล่าเรามีความรู้สึกของเรานะในความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันสามารถจะมีแฟนตาซีที่แตกต่างกันได้อยู่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันได้ทุกๆคนไม่จำเป็นต้องเป็น House of the Dragon หรือ Game of Thrones ทุกคนสามารถเป็นตัวเองได้และผมรู้สึกว่า2ตอนแรกของ The Lord of the Ring เป็นตัวเองอย่างเต็มที่มากที่สุดนะครับแล้วก็เล่าความทุกข์ระทม PTSD ของตัวละครการาเดียโน่นนั่นนี่ต่างๆมากมายเล่ามิตรภาพระหว่างคนแคระกับเอลเล่าเรื่องราวของ Harfoot ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบว่ะมันเต็มไปด้วยเรื่องราว production design เสื้อผ้าหน้าผมหรือแม้แต่บทพูดซึ่ง แต่ละเผ่าพันธุ์เองก็มีวิธีพูดหรือ dialogue ต่างๆที่แตกต่างกันคือพูดแบบพูดแหละแต่ว่าจะมีวิธีการเปรียบเทียบมีมุมมองวิธีคิดที่แทรกผ่านออกมาแตกต่างกันซึ่งผมชอบมากๆผมรู้สึกว่าเอ้ยมันสวยงามมันเจ๋งแล้วมันก็ไม่เหมือนกับ Game of Thrones หรือ House of the Dragon มันมีความเป็นตัวของมันเองซึ่งผมค่อนข้างชอบนะครับแต่ว่าแม้ว่าส่วนนี้จะดีแต่ก็ต้องยอมรับว่าเส้นเรื่องของเรื่องบางในตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเล่าได้ไม่ค่อยดีโดยเฉพาะเส้นเรื่องของการาเดียแม้ว่าตัวละครการาเดียเป็นตัวละครที่ผมชอบนะครับมันเป็นตัวละครที่แสดงถึงความเป็น PTSD อย่างแท้จริงนะฮะเอลก็เป็น PTSD ได้นะฮะมันเป็นแบบนี้แล้วก็เล่าให้แบบว่าแต่ว่าเวลามันเล่าไปเรื่อยๆเส้นเรื่องของการาเดีย ผมมีความรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าไอ้ความที่ว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วเขามาวางรากฐานเพื่อให้มันเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันทำได้ไม่ดี ตัวละครที่ใส่เข้ามาใหม่ในตอนที่3ตอนที่4ตอนที่5ผมก็รู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะมีความน่าสนใจได้เท่ากับ2ตอนแรกที่เขา setting ไว้ได้ตัวละครที่เสริมเข้ามาก็ดูจืดจางแล้วก็ดูรู้สึกว่าไม่เป็นที่น่าจดจำไม่มีอะไรใหม่ไม่มีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นอะไรเลยนะครับแล้วก็ดูไปดูมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเส้นเรื่องนี้มันไม่สนุกเลยวะขณะเดียวกันกูดูฮาร์ดฟุตทำนู่นทำนี่เดินแบกนู่นแบกนี่หกล้มกูมีความสุขกว่าไอ้คุยกับไอ้อยู่โน่นนี่นู่นนั่นของกาลาเดียซะอีกมันก็เป็นอย่างนั้นไปก็รู้สึกว่าแปลกๆรู้สึกว่าทำไมมันเป็นเรื่องราวที่เราไม่อินเลยก็รู้สึกว่าเส้นเนี้ยมันเป็นเส้นเรื่องที่เล่าไม่ดีแต่เส้นอื่นผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็สนุกดีมันก็บันเทิงดีแล้วมันก็ตอบโจทย์ความยิ่งใหญ่ในสิ่งที่ผมจินตนาการว่า The Lord of the Ring มันเป็นจินตนาการนะใช้คำว่าจินตนาการนะย้ำอีกทีไม่ใช่รู้นะครับจินตนาการว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นแบบนี้นู่นนั่นนี่นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบเลยก็คือการที่พยายามดึงตัวละครเหล่านี้ให้ไม่ได้ขาวมากขนาดนั้นมันไม่ได้เป็นแบบ Game of Thrones ที่มันหักเล่ชิงเหลี่ยมหรอกแต่เราพอจะ มองเห็นอะไรบางอย่างมองเห็นความเทาในความดำพอเห็นความเทาในความขาวของบางตัวละครได้เราเห็นว่าเฮ้ย ตัวร้ายมันก็ไม่ได้กี้กี้ที่เป็นแบบมาให้พวกพระเอกฆ่าขนาดนั้นมันมีวิธีคิดมันมีแนวคิดมันมีสิ่งที่มันไล่ตามหาอยู่เหมือนกันซึ่งมันก็จะแตกต่างกับ The Lord of the Ring ในเวอร์ชันของหนังเนาะที่มันจะมีความแบบกี้กี้ซึ่งผมเข้าใจนะครับเพราะว่าสเกลอะไรต่างๆมันต่างกันมันคงเล่าแบบนี้ไม่ได้แต่ผมก็ชอบในการเปลี่ยนแล้วก็รวมถึงการที่ทำให้เอลไม่ได้ดูส่วนตัวนะไม่ได้เก่งหรือแบบว่าปล่อยแสงปล่อยพลังกันมากเพราะผม The Lord of the Ring เอลนี่คือ อีกนิดนึงมึงมีปีกละอีกนิดนึงมึงบินได้ละมึงปล่อยแสงออกจากตัวอะไรกันนู้นแบบวุ่นวายไปหมดแต่อันนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นอีกแค่เผ่าพันธุ์หนึ่งที่มีลักษณะที่มันแตกต่างกันออกไปซึ่งผม happy ที่เขาตีความแบบนี้นะเหมือนเขาที่เขา happy ฮาร์ดฟู้ด ตีความ happy เอ้ย happy กับการตีความคนแคระฮาร์ดฟุตอะไรเนี่ยเอลผมก็ด้วย คือบางคนจะรู้สึกว่าเอลแม่งไม่ควรจะมาเลอะเทอะหัวกระเซิง แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผมชอบในการตีความแบบนี้ ผมชอบในการที่เขาตีความว่ามันเลอะเทอะหัวกระเซิง เลอะดินผิดหวังผิดพลาดมองผิดล้มเหลว ผมรู้สึกว่าการทำให้ใส่ให้ตัวละครแบบนี้แล้วตัวละคร มันล้มเหลวได้ด้วย มันก็ยิ่งทำให้ตัวละครมัน relate กับเราได้มากกว่าจะเป็นแบบโอ้เทพเจ้าดาวเหนือที่ผมรู้สึกอย่างนั้นผมส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นแล้วผม happy กับมันมากกว่ารวมทั้งถึงตอนที่แบบเอลคุยกับมนุษย์หรือมันก็จะมอบมุมมองพิเศษที่มนุษย์มันไม่ได้คิดแบบนั้น แต่ว่าเอลมันคิดแบบนี้มันก็เป็นมุมมองที่เวลาคุยกันแล้วผมชอบที่ว่ามันเจ๋งดีอยู่เหมือนกันมันเป็นวิธีคิดที่เราเห็นตัวละครสองเผ่าพันธุ์เวลามัน clash กันอ่ะมันจะสนุกสำหรับผมนะ แต่ก็รู้เข้าใจแหละฮะว่าคนที่รู้สึกว่า เอ้ยไม่เหมือนต้นฉบับคนนี้มาอยู่คนนี้ไม่ได้ คนนี้หายไปคนนี้ต้องกลับมาคนนี้ไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ เข้าใจเข้าใจ แต่ว่าผมก็มองว่า ผมสนุกกับสิ่งที่มันเป็นก็พอแล้วนะครับผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมาก แต่คนคาดหวังก็ไม่ผิดนะ อันนี้ย้ำอีกทีคนคาดหวังก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ เพียงแต่เราไม่มีความรู้ตรงนี้เราก็สนุกสนุกกับสิ่งที่มันให้ได้นะครับ ก็เพลินๆไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ้อยากจะดูตอนต่อไป ไม่ได้ความรู้สึกกันนั้น แต่เปิดดูได้ก็เพลินๆนะครับยกเว้นเส้นของการาเดียที่รู้สึกว่า drop ที่สุดเลยแต่ถ้าเส้นอื่นเส้นคนแคระอะไรต่างๆมากมาย happy มีความสุขกับมัน อาจจะมีเส้นหมู่บ้านที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอมันเปิดเผยตอนสุดท้ายอ่ะเข้าใจว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้นู่นนั่นนี่ก็พอจะได้อยู่นะครับสำหรับ The Lord of the Rings The Rings of Power ไม่ใช่ must watch โดยส่วนตัวนะ ส่วนตัวไม่ใช่ must watch แต่ก็พอดูได้นะครับ ก็พอดูได้นะ โอเค